สวัสดีครับ พบกับรายการ Technical Focus กับผมคณฆัส จิรเสวีนุประพันธ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับ วันนี้วันที่ 29 มีนาคม 2566 นะครับ เราไปดูกันในเรื่องของแนวโน้มตลาดเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราวางแผนกันไว้ตรงกันหรือใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ แล้วก็แนวโน้มตลาดในวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับ SET Index นะเมื่อวานนี้สิ่งที่เรียนให้ทราบไปนะครับตัวของ SET Index นั้นเป็นลักษณะก็คือคล้ายๆกับตัว Star หรือว่า Doji Star นะครับแล้วก็ในส่วนของเขาเองนะครับตัวของปริมาณแล้วก็มูลค่าการซื้อขายนั้นลดลงนะครับทำให้การดีดตัวนะครับก็พิจารณาตาม step นะครับจะไม่มองข้ามช็อตนะครับตัวเลขนะครับที่เราวางแผนการนะครับก็คือ 1599/1606 1599/1606 ดูวิธีการเขาทำนะครับเขาเปิดที่บริเวณ 1,600 นะครับแล้วก็ปิดที่ 1606 ไว้ให้นะครับแต่ว่าในระหว่างเทรดนั้นเขามียอดสูงไว้ที่ 1607 นะครับผมขอโทษด้วยนะครับห่างไป 1 จุดนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET Index ในวันนี้นะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับเราก็ไปดูแท่งเทียนแท่งเทียนเป็นลักษณะแบบไหนนะครับแท่งเทียนเป็นลักษณะเป็น closing white line นะครับแล้วก็อยู่ในตระกูลของ gap up gap up นะครับก็คือการเปิดช่องใช่ไหมครับมีการเปิดช่องขึ้นนะครับแต่ว่าต้องยอมรับก่อนนะครับว่าปริมาณแล้วก็มูลค่าการซื้อขายเพิ่มขึ้นเพียงแค่ ขยับขึ้นมาเล็กน้อย ยังไม่อยู่ที่ใน range ของค่ากลางนะครับแล้วก็ ถ้าเราดูจากตัวสถิติก่อนนะครับหลังจากที่เขาเปิดเป็น gap up ขึ้นมานั้น ย้อนกลับไปสักประมาณ 6 เดือนนะครับดูซิว่าเคยเกิดรูปแบบดังกล่าว หรือไม่นะครับเขาเคยเกิดรูปแบบดังกล่าวนั้น 6 ครั้งด้วยกันนะครับ6 ครั้งที่ผ่านมานั้นปรากฏว่าแท่งถัดไปนะครับยังเป็นแท่งที่บวกต่อ แต่ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าบวกต่อนั้นผลตอบแทนอาจจะได้เพียงแค่เท่ากับหรือน้อยกว่านะครับอย่างเช่นเมื่อวานนี้นะครับเขาให้ผลตอบแทนประมาณ 13 จุด13ถึง14 จุดนะครับแต่ว่าตัวสถิตินะครับมักจะได้ค่าเท่ากับหรือน้อยกว่านะครับจะมีเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับที่ เป็นอัตราเร่งขึ้นไปนะครับเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ติดลบนั้น 2 ครั้งนะครับเป็นต้นนะครับนั่นคือที่มาที่ไปนะครับว่าตัวสถิตินั้น มีบวกเข้ามา 4 ครั้งนะครับติดลบ 2 ครั้งเป็นต้นนะครับ เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกับพวกเครื่องมือต่างๆนั้นก็จะพบว่าก็ยังเป็นลักษณะของการแกว่งตัวขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่าน่าจะไม่ใช่เป็นอัตราเร่งนะครับเพราะว่าท่านเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่าตัวปริมาณและก็มูลค่าการซื้อขายโดยรวมนั้นของเขาเองอยู่ใน range ประมาณ 40,000 กว่านะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับน่าจะเป็นเท่ากับว่าเราหารด้วย 4 ชั่วโมงครึ่งนะครับก็ตกบริเวณชั่วโมงละ 10,000 เศษๆเท่านั้นเองนะครับก็น่าจะเป็นค่อยเป็นค่อยไปมากกว่านะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับตัวเลขนะครับของฐานน่าจะเป็นฐานยกนะครับการดีดตัวพิจารณาตาม step นะครับตอนนี้ต้นทุนของผู้เล่นอยู่แถว 1598/1591 ทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับแล้วก็แนวต้านใช้ 1613/1619 ทำหน้าที่เป็นแนวต้านนั่นเองนะครับเมื่อเราตีโจทย์ดังกล่าวไปอยู่ที่ SET 50 จะได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเมื่อวานนี้เรา วาง short ในส่วนของ SET 50 ไว้ที่ 966 ใช่ไหมครับ SET 50 ทำ 967 นะครับผมขอโทษด้วยนะครับห่างไป 1 จุดเหมือนกันนะครับตัวเลขนะครับของ step ถัดไปอยู่ที่ 972/977 นะครับแล้วก็เราก็คำนวณกลับมาว่าต้นทุนเฉลี่ยของผู้เล่นช่วง 4-5 วันทำการนั้นก็อยู่สักประมาณเท่าไหร่นะครับก็อยู่แถว 962/9 962/956 เท่านั้นนะครับไม่ควรต่ำกว่านะครับมาดูกันในเรื่องของข้อสรุปมันคืออะไรนะครับข้อสรุปนั้นการเกิดเป็นตัว closing white line อยู่ในตระกูลของ gap up นะครับสถิตินั้น ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นบวกอยู่ แต่ว่าผลตอบแทนนั้น โดยสถิติแล้วเป็นผลตอบแทนที่เท่ากับหรือแคบลงนะครับ ตัวเลขนะครับก็ใช้ 1613/1619 แล้วก็ตัวของแนวรับนะครับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 1598/1591 นั่นเองนะครับมาดูกันในหน้าถัดไปนะครับเมื่อนำ SET Index นั้นไปเทียบกับผู้เชี่ยวชาญนะครับในส่วนของ time frame แต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมขอเริ่มต้นจากคนที่เล่น day trade ก่อนนะครับคนที่เล่น day trade นั้นท่านกับผมตัวเลขแนวรับแนวต้านน่าจะใกล้เคียงกันนะครับเหลือแต่การสร้างเงื่อนไขนะครับวันนี้ผมสร้างเงื่อนไขก็คือ ตัวเลขของแนวต้านผมยังวาง step มากกว่าไม่ได้เป็นอัตราเร่งนะครับจนกว่าในอนาคตข้างหน้าเราเป็น leader แล้วค่อยว่ากันนะครับในส่วนของตัว SET Index นั้นเมื่อเทียบกับคนที่เล่น weekly chart นั้นเป็นอย่างไรนะครับ weekly chart นั้นของท่านเป็นสัปดาห์ที่ 13 แล้วนะครับที่ ในส่วนของภาพนะครับท่านจะเห็นนะครับว่า 60 แท่งที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 3 เดือนมีนา วันที่ 3 มกราคมจนถึงปัจจุบันนะครับ 60 แท่งที่ผ่านมานั้นท่านก็จะเห็นนะครับว่าเป็นลักษณะของการต่อรองมากกว่านะครับเพราะว่า ยังไม่มีสัญญาณที่เป็นบวกแบบชัดๆเข้ามานะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET Index นั้นเมื่อเทียบกับคนที่เล่น Moving Average นั้นเป็นอย่างไรนะครับเนื่องจากผมเล่นเพียงแค่3เส้นนะครับเส้น 10 เส้น 50 แล้วก็เส้น 200 ปัจจุบัน ก็ยืนเหนือเส้น 10 อยู่นะครับเส้น 50 กับเส้น 200 ทำหน้าที่เป็นแนวต้านปกติไปก่อนนะครับถ้าทำตัวดีขึ้นแล้วค่อยว่ากันนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET Index นั้นเมื่อเทียบกับคนที่เล่น Momentum Indicator นั้นเป็นอย่างไรนะครับ Momentum Indicator นั้นเป็น มีคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่มีเรื่องของ overbought เข้ามาเกี่ยวก็คือ คนที่เล่น fast sto นะครับแล้วก็ จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ คอยจ้องอยู่ก็คือ slow sto นะครับพวกนี้ก็เมื่อถึงบริเวณแนวต้านที่กำหนดนั้นท่านจะ test ตลาดในการ test ขายตามแนวต้านท่านก็สามารถทำได้นะครับส่วนคนที่เล่น RSI นั้นก็เป็นการต่อรองปกตินะครับอีกด้านหนึ่งของเหรียญนะครับก็คือ คนที่ใช้การสวนเป็นหลักในการสกรีนหุ้นเข้ามานะครับต้องยอมรับก่อนนะครับว่าเมื่อวานนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จำนวนหุ้นบวกนั้นกลับมาบวกนะครับแต่ว่าที่ผ่านมานั้นยังไม่ค่อยมีความต่อเนื่องให้เราเห็นมากนักนะครับอย่างนั้นเราก็ต้องเป็นการ selective แล้วก็สกรีนต่อไปนะครับ ในส่วนของ volume การซื้อขายนะครับ volume การซื้อขายนั้นท่านจะเห็นนะครับเขาเล่นต่ำกว่าค่ากลาง 60,000 ล้านใช่ไหมครับเล่นอยู่ในกรอบระหว่างตัว bottom zone อยู่ที่ 30,000 กว่าเมื่อวานนะครับแต่ว่าตำแหน่งของ bottom zone นั้นไม่ได้อยู่ในตำแหน่งด้านล่างใช่ไหมครับเขาอยู่ในตำแหน่งที่ continue นะครับก็คือ อยู่ในกรอบของความต่อเนื่องนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับก็เขาควรจะเล่นอยู่ในกรอบระหว่างตัว 30,000 กว่ากับไม่เกิน 60,000 ไปก่อนนะครับตัวเลขนะครับก็ส่วนของหุ้นนะครับที่เข้ามาประคองในบาง sector เข้ามานะครับเมื่อวานนี้auto ก็จะเป็นตัว Z นะครับ การเงิน JMT เกษตร STA นะครับพวกหุ้นขนาดเล็กมี Plus นะครับโรงพยาบาล BCH นะครับมี PTG PTTGC ROJNA พวกนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็กดบางส่วนลงนะครับพวก CBG Delta Tasco CMO FM พวกนี้เป็นต้นนะครับคอยกดไว้ให้นะครับใช่ขอบรรทัดเดียวนะครับกรอบในการพิจารณาก็เลยทำให้ตัวเลขของแนวต้านวาง step นะครับอยู่แถว 1 1613/1619 แล้วก็แนวรับใช้ 1598/1591 นะครับเมื่อนำตัวเลขดังกล่าวนั้นมาสร้างเป็นกลยุทธ์ทำอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ชีวิตนี้ยอมรับความเสี่ยงได้น้อยกรอบในการ trading ของท่านอยู่ในกรอบที่กำหนดนะครับสำหรับคนที่ชีวิตนี้ยอมรับความเสี่ยงได้มากนะครับตราบใดสูงกว่าบริเวณแนวรับที่กำหนดนั้นของท่านเป็นลักษณะของการเลือกซื้อเก็งกำไรรายตัวนะครับแต่ขออนุญาตแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับเมื่อถึงแล้วท่านอยากจะล็อกบ้างก็สามารถทำได้ปิดบวกและอยากจะถือต่อก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับมาดูกันในเรื่องของหุ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับ BCH นะครับราคาหุ้น มีเบรกเส้นตัว neckline เส้นหนึ่งขึ้นมานะครับ room ในการพิจารณาขึ้นต่ออยู่แถว 21/21.6 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 19.5 นะครับถัดมาเป็นตัว BEM นะครับราคาหุ้นมีความพยายามที่จะ break ตัว downtrend channel นะครับ room ในการพิจารณาอยู่แถว 8.95/9.15 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 8.4 นะครับถัดมาเป็น PTTGC นะครับราคาหุ้นมีเบรกเส้น short term downtrend เส้นหนึ่งขึ้นมานะครับ room ในการพิจารณาอยู่แถว 48.5 ถึง 49.5 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 45 บาทนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับตัว ROJNA นะครับช่วงนี้สำคัญนะครับ กำลังทดสอบยอดสูง แล้วก็การ test ยอดสูงถัดไปนะครับอยู่แถว 6.85/7 บาทนะครับส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า6บาท20 นั่นเองนะครับวันนี้ผมคณะค้าจิระเสวีนุพันธ์ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเชิญพบรายการ The Strategist ในช่วงถัดไปนะครับ สวัสดีครับ